Good morning everyone. อ่าสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเจอกันในช่วงเวลาตอนเช้าเราก็จะทักทายกันด้วยคำว่า good morning ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาเจอกันในช่วงท้ายนะคะ ในช่วงนี้นะ ให้นักเรียนเนี่ย นอกจากที่เราทำใบงานใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็พูดสนทนากับเพื่อนหรือพี่หรือผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ในครั้งนี้จะต้องมีสองคนนะคะ ครั้งก่อนครั้งแรกใช่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ยพูดแนะนำตนเอง แต่ทีนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะคะ แต่แล้วก็ให้เป็นการสนทนากันเหมือนกับเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ ทีนี้คำพูดที่เราจะใช้ทักทายกันใช่ไหมคะ ครูยุขอเปลี่ยนจากคำว่า hello เปลี่ยนจากคำว่า hello ให้กลายเป็นการทักทายตามช่วงเวลานะคะ เพราะว่าคำว่า hello เรารู้แล้วเนาะว่า เป็นการทักทายเป็นการทักทายสวัสดีที่ไม่ได้กำหนดช่วงเวลานะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยครูยุขอเปลี่ยนให้มันเป็นช่วงเวลานะคะ อย่างเช่นเราเจอกันในตอนเช้า เราจะก็ต้องทักทายว่า Good morning my name is ชื่อใคร ชื่อเรานะคะ Good morning my name is สุนิดา What's your name? What's your name? What's your name? ใช่ไหมคะ ก็คือเธอชื่ออะไร B คนนี้นะคะ B อาจจะเป็นผู้ปกครองของนักเรียนก็ได้นะคะ ผู้ปกครองอาจจะต้องแสดงบทบาทสมมุติร่วมกับคุณลูกด้วยนะคะ ก็คือให้เป็น B เนาะ ก็ต้องบอกว่า my name is ตามด้วยชื่อของผู้ปกครองใช่ไหมคะ สมมุติชื่อผู้ปกครองของนักเรียนก็คือ เยาวภา my name is เยาวภา ใช่ไหมคะ จากนั้น nice to meet you nice to meet you ก็คือ ยินดีเป็นการพูดทักทายกันเจอกันครั้งแรกก็แบบเอ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะใช่ไหมคะ ส่วน B ก็จะเป็นผู้ปกครองของนักเรียนเหมือนกัน ก็จะต้องพูดว่า nice to meet you too nice to meet you too นะคะ ทีนี้พอพูดเสร็จปุ๊บอย่าลืมแสดงวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ ก็คือการ shake hand การจับมือทักทายกันต้องยื่นมือซ้ายหรือมือขวานะ ยื่นมือขวานะคะ แล้วก็ shake hand จับมือกันนะคะ ทีนี้ก็จบไปหนึ่งรอบ รอบที่สองให้สลับกัน ให้สลับกันบ้างนะคะ ให้ผู้ปกครองเริ่มก่อน รอบแรกเนี่ยนักเรียนเริ่มก่อนใช่ไหม รอบที่สองนี้จะต้องให้ผู้ปกครองเริ่มก่อนอ่ะสมมุติว่าเรามาอัดคลิปตอนบ่ายอ่ะเราเจอกันตอนบ่าย เราก็จะบอกว่า Good afternoon. Good afternoon. My name is ชื่อใครชื่อนักเรียนหรือชื่อผู้ปกครองคะครั้งนี้ต้องเป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องเป็น Good afternoon. My name is เยาวภา What's your name? อ่าใครตอบนักเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้ผู้ปกครองถามนักเรียนแล้วเราก็ต้องบอกว่า my name is my name is สุนิดา ใช่ไหมคะ ทีนี้ผู้ปกครองก็ต้องพูด Nice to meet you นักเรียนก็ต้องตอบ Nice to meet you too พร้อมกับยื่นมือขวามาแล้วก็จับมือ shake hand กันนะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งในหนึ่งคลิปนะคะ จะมีการแลกเปลี่ยนการพูดกันเนาะซึ่งครั้งแรกนักเรียนจะเป็นคนเริ่มต้นบทสนทนาก่อน เป็นคนเริ่มต้นก่อนนะคะ จากนั้นครั้งที่สองก็จะเป็นผู้ปกครองเริ่มก่อนนะคะ ตามบทสนทนาที่ครูยุขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ให้เปลี่ยนจากคำว่า hello ให้เป็นการทักทายตามช่วงเวลาใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราเจอกันตอนเช้าเราก็ต้องใช้คำว่า good morning เจอกันตอนบ่าย good afternoon เจอกันตอนเย็น good evening good evening นะคะ แล้วก็ตามด้วยการทักทายการถามชื่อ แล้วก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะที่อ่ะทีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากที่จะทำใบงานแล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอนะคะ จะเป็นกับพี่ก็ได้หรือกับผู้ปกครองก็ได้นะคะ ในครั้งนี้ต้องรบกวนคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยเป็นคู่สนทนาให้กับน้องๆนักเรียนหน่อยนะคะอ่ะตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มแรกตัวอย่างที่หนึ่งครั้งแรกเป็นนักเรียนเริ่มก่อน เจอกันในช่วงเช้าเราก็จะพูดว่า Good morning. Good morning. My name is สุนิดา What's your name? ทีนี้ถามชื่อผู้ปกครองแล้วก็ต้องเป็นผู้ปกครองพูดตอบว่า My name is สมมติว่าผู้ปกครองชื่อว่าเยาวภา My name is เยาวภา เราก็จะบอกว่าเอ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะ แต่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษต้องพูดว่า Nice to meet you. Nice to meet you ใช่ไหมคะ ผู้ปกครองก็จะบอกว่า อืม ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ผู้ปกครองก็จะต้องพูดว่า Nice to meet you too. Nice to meet you too พร้อมกับยื่นมือมาจับมือ shake hand กันยื่นมือซ้ายหรือมือขวาคะอ่า ถูกต้องยื่นมือขวานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ครั้งที่สองสลับกันสลับกันใช่ไหมคะ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกนักเรียนเป็นคนพูดก่อน ครั้งที่สองผู้ปกครองต้องเป็นคนพูดก่อนนะคะ ตัวอย่าง Good morning. My name is เยาวภา What's your name? ก็คือเธอชื่ออะไรใช่ไหมคะ What's your name? อ่ะนักเรียนก็จะบอกว่า My name is สุนิดา แล้วก็ต้องพูดว่าอะไรต่อคะ ยินดีที่ได้รู้จักต้องพูดว่า nice to meet you nice to meet you ใช่ไหมคะ และเราก็จะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะพูดว่า nice to meet you too nice to meet you too นะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถพิมพ์มาถามครูยุใน <laughs> ในกลุ่มได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าโอ้ยครูขาอายจังเลยอัดคลิปมาแบบสนทนา ก็สามารถส่งมาในไลน์ส่วนตัวได้เลยไม่มีปัญหานะคะ แต่ขอให้ได้ฝึกพูดฝึกสนทนากับน้องๆเนาะเพื่อที่นักเรียนจะได้ฝึกการพูดสนทนาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งคำว่า nice to meet you ก็คือเป็นการพูดทักทายกันในกรณีที่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ อย่าลืม หนึ่ง. ทำใบงาน สอง. อัดคลิปวิดีโอการสนทนาร่วมกับพี่ก็ได้เพื่อนก็ได้หรือกับผู้ปกครองก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ